ข่าวนี้เป็นข่าวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงาม แห่เทียนพรรษาและของดีอำเภอห้วยกระเจา ประจำปี 2568 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงาม แห่เทียนพรรษา และของดีอำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2568 นะคะโดยมีนายชัยวัฒน์ธนวัฒน์สุวรรณ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เขตอำเภอห้วยกระเจากล่าวรายงาน หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอห้วยกระเจา นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 4 ตำบล และประชาชนร่วมเปิดงาน ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกับอำเภอห้วยกระเจา และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอห้วยกระเจา รวมทั้งหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่นะคะ ร่วมกันจัดทำโครงการนี้ในลักษณะร่วมคิดร่วมทำและแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบค่ะ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม โดยการจัดงานดังกล่าวประกอบด้วยกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา และถวายเทียนพรรษา การประกวดตกแต่งเทียนพรรษาและริ้วขบวนแห่เทียนพรรษาจำนวน 4 ประเภทได้แก่ ประเภทส่งเสริมพระพุทธศาสนา ประเภทเศรษฐกิจพอเพียง ประเภทความคิดสร้างสรรค์และประเภทสวยงาม การประกวดธิดาเทียน การสาธิตและจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน สินค้าโอท็อป การส่งเสริมด้านเกษตรกรรมและปศุสัตว์ และการละเล่นการแสดงมหรสพต่างๆด้วยนะคะ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีเข้าพรรษา ตลอดจนศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมพื้นถิ่น และกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความรักสามัคคีอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ ปรีชาไหลวารินผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำจังหวัดกาญจนบุรี ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน